อันนี้เบาๆเลยนะครับ ลูดเข้าไป
รูดออก
ลูดเข้าไป
รูดออกง่ายมากเลย
ปาดาดีดับปะปะปะปาดีดาดาปาดาดีดับปะปะปะปาดี
วูดเทค วูดเทค วูดเทค
ตัวจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ วูดเทค เรานะครับน้ำยาลอกสี พี อาร์ ร้อยนะครับ จุดเด่นของตัวนี้เลยที่แตกต่างจากบางบางรุ่นนะครับที่มีขายตามท้องตลาดเลยก็คือในเรื่องของระยะเวลาการทิ้งให้แห้งตัวนะครับ สามารถทิ้งไว้ได้นานถึง สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยนะครับจะมี มันสามารถมันมันทิ้งได้ระยะเวลาเนี่ยสั้นๆนะครับแล้วต้องรีบขูดนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยในการทำงานพื้นที่ใหญ่จะค่อนข้างมีปัญหานะครับ ต้องทาปุ๊บแล้วรีบกลับมาทานะครับ แต่ของเราเองเนี่ยสามารถทาไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่กลับมาทำงานในเรื่องของการขูดลอก แล้วก็ด้วยเนื้อของเราเนี่ยมีความเป็นเจลนะครับ จะแตกต่างกับบางยี่ห้อ ซึ่งบางยี่ห้อได้มีลักษณะเป็นน้ำนะครับ ซึ่งงานลอกสีส่วนใหญ่จะเป็นงานแนวตั้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีปัญหาเรื่องของการหยดย้อยนะครับทำให้คิ้วบัวนะครับ มีการเลอะนะครับ มันก็จะมีประเด็นตรงนี้นะครับ เราก็เลยทำตัวนวัตกรรมตัวนี้ออกมา
อันนี้ก็เป็นชิ้นงานแผ่นไม้ทาทับหน้าด้วย ยูริเทนนะครับ เราก็จะใช้ น้ำยาลอกสีวูดเทคนะครับ ลองดู
Okay.
รอบเดียวเลย ออกเป็นวุ้น
อันนี้เบาๆเลยนะครับ ลูดเข้าไป
รูดออก รูดออกง่ายมากเลย มันแยมเลย รูดออก อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ
ห้านาที
ห้านาทีนะครับ
เนื้อจะ
เป็นชิ้นงานเป็นแผ่นไม้ เป็นแผ่นไม้นะพี่เนาะใช้เป็นเป็นสีย้อมไม้นะ
สีไม้ครับสีน้ำมัน
ย้อมไม้นะครับ สีน้ำมันนะครับ ทาไว้บนแผ่นไม้ทิ้งใช้น้ำยาลอกสี
ประมาณห้านาที
ห้านาที ก็ลอกออกได้ง่ายๆเลย
วูดเทค วูดเทค วูดเทค
ปาดาดีดับปะปะปะปาดีดาดาปาดาดีดับปะปะปะปาดีดาดา